สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้อง สวัสดีกินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ กินข้าวแลงจากทางเยอรมันนำกันค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนย่าง ปลาแซลมอนย่างกับตำบักหุ่งค่ะ แซลมอนย่างเหลือจากลูกกินเนาะค่ะ ตำบักหุ่งใส่บักกอก กับต้มเหลือค่ะ อ่อมเหลือ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ข้างนอก ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ หัวก็แล้วลูกแล้วเต้าเนาะจ้ะ แซลมอนย่าง ข้าวเหนียวอุ่นไมโครเวฟค่ะ อากาศหนาวๆ สิพี่น้อง กินส่วงๆ แบบว่า อันนี้ท้องปลาแซลมอน ย่างให้เจเดนแล้วค่ะ แต่ว่านางกินบ่เบิดเนาะค่ะ กินบ่เบิดแม่ก็มาจัดการค่ะ ครัวในบ้าน อีสานในต่างแดนค่ะพี่น้อง ตำรสชาติแบบคือจั่งยามไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแท้นี่ รสชาตินี่เลย บ้านเฮาช่วงนี้ตั๊วเนาะ กำลังเข้าหน้าหนาวนี่เนาะ ลมเย็นวอยๆ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ปิ้งปลา ตำบักหุ่งซี้แหมเนาะ แซ่บ อาหารอีสานบ้านๆ ข้าวใหม่ปลามันปูนี่แฮงมันคักเด้อค่ะ ขุดปูนามาอ่อมมาตำป่นนี่ คักขนาด ช่วงเกี่ยวข้าวนาปลาแล้ว คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ไหมค่ะ สมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ เวลาเกี่ยวข้าวหลายก็คิดฮอดบ้านในยามเนี่ย คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็บ่คือเก่าดอกค่ะ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะค่ะ มันบ่คือสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนมีความสุข เกี่ยวข้าวมาเนี่ยมันคือหอมห่วยๆ แต่ซุมื้อนี้บ่คือแต่กี้ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยคือว่าล่ะค่ะ อาหารอยู่ต่างแดนนี่ เมนูใดกินบ่เบื่อก็คือตำบักหุ่งล่ะค่ะ ตำบักหุ่งคิดอยากยามใดก็ตำกินยามนั้นก็แซ่บยามนั้น สมัยมาอยู่เยอรมันใหม่ๆ บักหุ่งแฮงแพงพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ก็บ่ถือว่าแพงปานใด หน่วยน้อยก็ 5-6 ออยก็พอซื้อกินตำได้สามสี่คาบ กินผู้เดียวเป็นอาทิตย์ ลูกกินนำแหน่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นค่ะ บ่ได้กินซุมื้อปานนั้นเนาะค่ะ ซื้อติดตู้เย็นไว้หน่วยหนึ่งนี่ก็ได้เป็นอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์พู้นเด้ค่ะ บักหุ่งหน่วยหนึ่ง ยามคิดอยาก เลิกงานมาเมื่อยๆ ตำกินมีแฮงบ่บะ แฮ่งอากาศบดๆ ฝนอึมครึมจั่งซี้ มีติดตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าต่างประเทศมันหาซื้อบ่ได้คือจั่งเมืองไทยเนาะ ดึกๆ ดื่นๆ เนี่ย บ้านเราก็ยังมีขายตี 2 ตี 3 ในเมือง สอดแจ้งก็มี แต่ต่างประเทศนี่ปิดมิดซีรีส์เบิดเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าปิด 4 ทุ่มคือ 4 ทุ่มเบิดเลย ซื้อของติดเฮือนติดซานไป มันก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่าย ซื้อติดเฮือนไว้ประหยัดค่าใช้จ่าย ถ้าออกไปกินร้านอาหารก็แพงค่ะ แล้วก็บ่มีอาหารการกินแบบบ้านเฮาซี้ ร้านอาหารไทยก็อยู่พู้นไกลๆ พู้น เมืองไกลๆ พู้น ไปร้านอาหารไทยก็สิไปสั่งกินตามใจชอบเขาบ่ได้เลยค่ะ สั่งเลยตำบักหุ่ง ผัดผัด ต้มยำ ไปค่ะ แซ่บพี่น้อง หัวมีปูดอง ส่วงมาปะ แฮงเผ็ดแฮงแซ่บแฮงกิน แฮงสัว แนวหมู่นี่ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแฮงค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บ่เผ็ดก็บ่ส่วงบ่สะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำเลยค่ะ โอ้ย เผ็ด พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ